ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวครับภูทับเบิกครับ ในรอบที่สองของเดือนครับ ไปครับ เดินทางกันส่วนพี่เป้านะครับ ไปรถตาอีกคันหนึ่งครับ
เดี๋ยวพักที่ไหนเดี๋ยวไปรอชมกันนะคะ
ครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาแวะคาเฟ่ครับ ก่อนถึงภูทับเบิกครับ ชื่อว่าคาเฟ่อะไรนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ ไปครับ เดินทางกันครับ ทริปนี้นะครับ เราเดินทางจากบ้านที่โคราชนะครับ ตอนตีห้าครึ่งนะครับ ไปถึงที่ยอดภูทับเบิกนะครับ ตอนเที่ยงครึ่งนะครับ ส่วนเส้นทางนะครับ ผมได้รีวิวเอาไว้แล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เส้นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ เจอพี่ตากล้องนะครับ ก็ทักทายพี่ตากล้องได้ครับ อยากได้ภาพสวยๆรูปรถ หรือว่าเปิดกระจกทักทายพี่เขาได้ครับ วันนี้ผมก็เลยได้ติดตามเพจน้องท่านหนึ่งครับ ชื่อว่าเพจ Story Photo นะครับภูทับเบิกนะครับ ก็เลยติดต่อน้องไปว่าให้น้องถ่ายรูปขาขึ้นให้หน่อยครับ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบ ถึงเที่ยงครับ เปิดกระจกนะครับ ทักทายน้องได้นะครับโบกไม้โบกมือได้ครับ น้องจะอยู่ตรงหัวโค้งนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อไปก่อนหน้านี้ได้ครับ ไปครับเดินทางกันต่อครับ ครับถึงแล้วนะครับ อาหยงคาเฟ่ครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ วันนี้ผมมาวันธรรมดาครับ คนไม่ค่อยเยอะครับ ที่จอดรถมีนะครับ จอดได้ประมาณสักยี่สิบคันนะครับ ก็เข้ามานะครับด้านในครับ ก็จะมีอยู่ขวามือก็จะเป็นร้านปลาแกขายครับ มันเผาครับ ขนมปังปิ้งครับข้าวโพดปิ้งครับ แล้วก็เราเข้ามาแล้วก็จะมาสั่งเครื่องดื่มครับ ก็จะมีพวกกาแฟเครื่องดื่มครับ มีหลายราคานะครับ ราคาป้ายชัดเจนครับ ครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับ อยู่ซ้ายมือครับ ทางขึ้น ก่อนขึ้นภูทับเบิกครับ ก็ที่จอดรถสะดวกสบายครับ มีห้องน้ำสะดวกครับ เข้าได้ครับ ก็กาแฟหลักสิบครับ วิวก็หลักล้านนะครับ ก็ส่วนของฝากก็มีนะครับ หลายแบบครับ จะเป็นขิง ชาขิง แล้วก็ชาครับ สามารถซื้อฝากคนทางบ้านได้ครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนครับ ชั้นสองครับ ก็จะเป็นอีกบ่อนหนึ่งครับ ที่เอาไว้ชมวิวครับ ก็วันนี้มากับคนเฒ่าดา พ่อเฒ่าแม่เฒ่า แล้วก็พี่เปาครับ บรรยากาศก็อย่างดีแกเอ้ย นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวครับ สามารถนั่งได้ครับ แต่ร้อนไปหน่อยครับ ไปครับ ไปเข้าที่พักกันครับ วันนี้เราพักที่ไร่ริมผาภูทับเบิกนะครับ การจองที่พักของไร่ริมผานะครับ ต้องจองผ่านเว็บไซต์ของไร่ริมผานะครับ ก็จองวันว่างนะครับ เข้ามาดูได้ในเว็บไซต์นะครับ สีเขียวนะครับก็คือวันว่างนะครับ ส่วนสีแดงนะครับก็คือเต็มนะครับ วันนี้ผมนะครับจองห้อง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ครับ เป็นห้องด้านหน้าครับ วิวทะเลหมอกครับ แต่ไม่รู้นะครับ จะเจอวิวทะเลไหม วิวทะเลหมอกไหมครับ ส่วนลานกางเต็นท์นะครับของที่นี่นะครับก็มีนะครับ เออจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับ ไม่มีเตียงเสริมให้ลูกค้านะครับ สามารถหาที่นอนเสริมมาเองได้ครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายครับ ก็การจองนะครับ จองผ่านเสร็จแล้วดูวันและเวลานะครับที่พี่จะไปนะครับ แล้วก็ชำระเงินนะครับ ผ่านเพจได้เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คอินที่ไร่ริมผาครับ ภูทับเบิกครับ เข้ามาเช็คอินนะครับ ที่จุดเช็คอินนะครับ จุดลงทะเบียนนะครับ ที่นี่นะครับ มีค่ามัดจำกุญแจนะครับ สองร้อยบาทนะครับ จ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อของมาเลยครับ ของใช้ของกินเครื่องดื่มมาสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลย มีครบทุกอย่างครับ ขนมนมเนย สุรา มีทุกอย่างครับ ราคาไม่แพงมากครับ ราคาก็ตามท้องตลาดทั่วไปครับ ส่วนถ่าน ตะแกรงปิ้งย่างที่นี่มีขายนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นที่กินข้าวตอนเช้าครับ ไปครับ วันนี้เราได้ห้อง เอ หนึ่ง กันครับ ส่วนที่จอดรถนะครับ จอดเป็นห้องเป็นห้องนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ จะมีจุดจอดให้ครับ วิวก็หลักล้านเลยครับ ห้องด้านหน้าสองห้อง วันนี้ได้ห้องคู่เลยครับ เข้ามาด้านหน้านะครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นลานโล่งๆครับ เข้าไปภายในห้องนะครับ ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ครับ มีที่นอน มีผ้าห่มให้ครับ มีผ้าขนหนูให้ครับ ที่นี่ไม่มีแอร์นะครับ มีแต่พัดลมครับ ก็จะมีโทรทัศน์อีกอย่างหนึ่งครับ ปลั๊กเป็นปลั๊กสามตานะครับ เอามาได้ครับ ปลั๊กต่อปลั๊กพ่วงนะครับ ส่วนห้องน้ำที่นี่นะครับ ก็ถือว่าสะอาดมากๆครับ ไม่มีกลิ่นครับ เป็นห้องน้ำชักโครกครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ระบบเตาแก๊สครับ น้ำถือที่นี่ถือว่าเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็แรงครับ ไปครับ ไปดูด้านนอกกันครับ ก็จะมีพวกตู้เย็นนะครับ แล้วก็กระติกน้ำร้อนครับ น้ำดื่มมีให้สองขวด ส่วนที่นี่นะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับ แล้วก็กฎระเบียบของห้องพักครับ ก็ห้ามสูบบุหรี่ครับ หลายๆอย่างครับ แล้วก็ส่วนอาหารที่นี่นะครับ ผมถือว่าไม่แพงเลยครับ เป็นอาหารจานเดียวครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท มาถึงปุ๊บคนเฒ่าบ้านผมก็หิวข้าวเลย ก็เลยจัดมาลองดูครับ ข้าวกล่องนะครับ กล่องละห้าสิบบาท ไม่แพงเลยครับ ก็กินข้าวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปวัดป่าภูทับเบิกครับ พาคนเฒ่าไปเข้าวัดจักนิดครับ รอบนี้มาหลายรอบเราไม่เคยเข้าวัดสักที เดี๋ยวทิ้งให้แม่กับลูกเขาอยู่กันสองคน ไปครับ เดี๋ยวเดินทางไปวัดกันต่อครับ ส่วนคาเฟ่นะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ของบ้านนะครับ ก็เป็นร้านคาเฟ่ครับ ด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ มากางเต็นท์ได้ครับ หรือว่าจะมาพักบ้านได้ครับ มีเต็นท์ให้เช่า หรือว่าเอามาติดเองได้ครับ ครับ ตอนนี้เราถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ ครับ วัดป่าภูทับเบิกนะครับ เป็นวัดที่อยู่สูงที่สุดนะครับ ของประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อนะครับ ปี สองห้าสามสี่ นะครับ โดยเนื้อที่ประมาณนะครับ ห้าสิบ ไร่ครับ บนยอดเขาสูงครับ ความสูงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ ห่างจากจุดชมวิวนะครับ ของภูทับเบิกนะครับ ประมาณ หก กิโลครับ จุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็คือเจดีย์พระธาตุเจดีย์นะครับ ก็ที่มีความโดดเด่นนะครับ เห็นมาแต่ไกลครับ ไม่ว่าอยู่ฝั่งไหนก็เห็นครับ เออ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดอกไม้นะครับ ซื้อมาจากประตูทางขึ้นวัดนะครับ สามารถซื้อได้จากที่หน้าประตูเลยครับ ก็ภายในวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ก็ร่มรื่นครับ สงบเงียบครับ ลมเย็นตลอดครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปไหว้ครับ ในโบสถ์นะครับ ธูปนะครับ อธิษฐานก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาจุดธูปด้านนอกนะครับ เพราะว่าคุณป้าแม่ชีนะครับ แกบอกว่ากลัวพรมจะไหม้นะครับ วันนี้นะครับ ถือว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาครับ ไม่ค่อยมีคนครับ ก็ภายในโบสถ์นะครับ ก็สวยสุดงดงามนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จกันแล้วนะครับ ไปครับ กลับรีสอร์ทกันครับ วันนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ หมูกระทะนะครับ ก็ซื้อของเสริมนะครับ มาจากตัวแมคโครนะครับ ของเพชรบูรณ์ครับ ซื้อของสดจากที่นี่เลยครับ เตรียมมาให้พร้อม ส่วนกุ้งนะครับ อันนี้ตกมาครับ จากที่โคราชครับ ก็ผมได้รีวิวบ่อกุ้งเอาไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูได้ครับ ก็ได้มาเยอะพอสมควรครับ สี่ห้า กิโลครับ ส่วนหมูกระทะที่นี่นะครับ ชุดละ ห้าร้อย บาทครับ ก็มีให้ครบเลยครับ มีเต๋า มีผัก มีน้ำจิ้มครับ มีวุ้นเส้น ถ้าเองไม่อิ่มก็ซื้อของสดเตรียมมาดีกว่าครับ ผมว่าแนะนำแบบนี้ดีกว่า ก็บรรยากาศตอนเย็นครับ ตอนหกโมงแล้วครับ ตอนนี้ บรรยากาศรอบๆครับ ที่ไร่ริมผาครับ ภูทับเบิกครับตกเย็นที่นี่นะครับ ก็อากาศหนาวเลยล่ะครับ วันนี้ ก็ควรต้องเตรียมนะครับ เสื้อกันหนาวครับ ผ้าห่มครับ เตรียมมาให้พร้อมครับ ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ตอนเช้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าครับ ตอนหกโมงเช้านะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยครับ ที่จุดชมวิวครับ ของไร่ริมผาครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ ตอนหกโมงเช้าครับ หนาวหนาวแกเอ้ย บรรยากาศก็ยังดี หมอกก็กำลังมาครับ ที่รีสอร์ทนะครับ ก็จะมีอาหารเช้าให้ตอนเช้านะครับ ไปกินที่ออฟฟิศนะครับ ด้านบนนะครับ ส่วนผมกับพี่เปาแล้วก็แม่เจนนะครับ ก็พร้อมแล้วครับที่จะไปกินข้าวครับ อาหารเช้านะครับ เริ่มต้นหนึ่งโมงนะครับ ไปแล้วครับ แม่ลูกสองแม่ลูกครับ ที่ใส่ชุดชุดนอนนะครับอาหารเช้าที่นี่นะครับ ก็จะมีเป็นพวกไข่กระทะนะครับ แล้วก็ข้าวต้มนะครับ ตอนเช้าครับ ไม่อิ่มครับ เติมได้ครับ ก็หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บของครับ กลับบ้านกันครับ ใบเสร็จมัดจำกุญแจนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ อย่าให้หายนะครับ ก็ลงไปซื้อของฝากกันครับ ก่อนกลับบ้านครับ ไปครับ ไปหาซื้อของฝากฝากคนแก่ที่บ้านกันครับ ก็วันนี้แม่เจนก็ซื้อของฝากครับ ไปฝากยายครับ ก็จะเป็นพวกผักครับ แล้วก็พวกแครอทนะครับ ส่วนผมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จัดไวน์กลับบ้านเหมือนเดิม รอบนี้สองขวดได้ ได้สองขวดครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เปาไปมั้ยนะครับ กดฝากกด ซับสไครบ์ ครับ กดถูกใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ